สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิป Pick A Deck การเลือกกองไพ่นั่นเองนะ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่ สามสิบสาม ในหัวข้อ คนที่ใช่เมื่อไหร่นะจะได้เจอ หัวข้อนี้นะคะก็ได้รับคำแนะนำมาจากสมาชิกในห้องของเรานะคะ ผู้อ่านก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคำแนะนำนะคะแล้วก็ยังต้องขอขอบคุณกับ ทุกกำลังใจนะคะ ทุกเรื่องราวที่นำมาแชร์แบ่งปันกันนะคะ ผู้อ่านถือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนเปิดใจให้กับช่องนี้นะ แล้วก็ไว้วางใจนะคะ เราก็จะสร้างพลังงานบวกร่วมกันนะคะ ครั้งนี้ผู้อ่านจะมีกองไพ่ทั้งหมด สาม กองนะผู้ที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ปิดตาผ่อนคลายสบายๆนะคะ เปิดตาขึ้นมา กองไพ่กองไหนหรือว่ารูปดอกไม้ของกองไพ่กองไหนนะคะ ที่ดึงดูดสายตาดึงดูดหัวใจคุณนะ ก็ขอให้เลือกกองไพ่กองนั้นนะคะ แสดงว่ามีพลังงานบวกอะไรบางอย่างที่อยากจะสื่อสารกับคุณนะ เมื่อเลือกแล้วก็เข้าไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อ คนที่ใช่ เมื่อไหร่นะจะได้เจอ เรามาดูพลังสัญญาณของคนนั้นนะคะ คนที่ใช่ของคุณนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งคนที่ใช่ของคุณพลังสวยมากเลย คือพลังของสายพร้อมเพย์มาเลยนะคะ คือเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ หน้าที่การงานฐานะดีนะคะ เป็นคนที่ขยันมากๆเลยนะ เป็นคนที่มีความตั้งใจ มีความขยันในเรื่องราวของชีวิต หน้าที่การงานนะ และมีสัญญาณของความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตเขาด้วยนะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ มีสัญญาณของการเริ่มต้นความรักใหม่ แล้วก็จะมีทิศทางการพัฒนาสู่ความสำเร็จนะคะ แอบมีสัญญาณนิดนึงว่าเขาน่าจะกำลังรอคอยจังหวะเวลาที่จะเจอคุณอยู่นะคะ มีสัญญาณของคนที่พร้อมทุกอย่างในชีวิตเลย แล้วก็กำลังรอคอยคนรัก กำลังรอคอยคนที่ใช่เช่นเดียวกันนะ ว้าวเลยนะ สิ่งที่เขากำลังมองอยู่นะคะ หรือว่ากำลังคิดอยู่ก็คือว่าถ้าเขาเจอคนที่ใช่ เขาอยากจะปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตอะไรบางอย่างของเขานะ คนคนนี้นะคะ คนที่ใช่ของคุณ เขาต้องมีการจบเรื่องราวอะไรบางอย่างก่อนในชีวิตเขา คือเขาต้องเคลียร์ทุกอย่างก่อนนะ เขาอาจจะเคยเจอเรื่องราวอะไรที่มันไม่เวิร์ก เขาต้องมีการเคลียร์ มีการจัดการเรื่องราวทุกอย่างให้เรียบร้อยนะ แล้วเขาถึงจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะคะ พลังออกมาบอกว่าในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในการเริ่มต้นรักครั้งใหม่แบบนี้จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาสวยงามมากๆนะคะ มีดวงอาทิตย์ขึ้นมาสดใสเลยนะ แสดงว่าพบเจอเส้นทางของความสำเร็จ เส้นทางของความสดใสในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะ ไพ่ที่ขึ้นมานะ มีสัญญาณของเดือนพฤศจิกายนขึ้นมาด้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะ เหมือนจะเป็นอะไรบางอย่างที่มีความหมายสวยงามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ในช่วงเวลาเดือนพฤศจิกายนนะ ว้าวเลยนะคะ ทีนี้ผู้อ่านถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ ว่าพลังงานของคุณและเขาเป็นยังไงบ้างนะ คนที่ใช่ของคุณนะคะ พลังงานของตัวเขาเป็นคนที่มีความสดชื่นสดใสมากๆเลยนะคะ คุณอยู่ด้วยแล้วคุณจะสบายใจนะ เขาอาจจะชอบธรรมชาติก็ได้นะคะ เป็นคนที่ชอบธรรมชาติ ชอบต้นไม้ ป่าเขาอะไรอย่างนี้นะ ชอบสูดอากาศบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้ แล้วความรักครั้งนี้ก็จะทำให้เขารู้สึกถึงความสบายใจเช่นเดียวกันนะ ว้าวเลยนะ ส่วนตัวคุณมีพลังดึงดูดดีมากนะคะ <laughs> คือเขาจะตกหลุมรักคุณนะ มีสัญญาณว่าเขาจะหลงเสน่ห์คุณมากๆเลยนะคะ คุณเนี่ยจะมีเคมีดึงดูดใจเขามากๆอะไรประมาณอย่างนี้นะ สัญญาณ power ออกมาเลยสวยงามมากนะ ผู้อ่านขอดูพลังของคุณสองคนนะคะ ว่าเป็นยังไง ว้าว เป็นพลังของสายรุ้งที่สดใสนั่นเอง นั่นหมายถึงรางวัลของชีวิตนะคะ พลังความรักของคุณและเขาจึงเป็นเหมือนสายรุ้งที่เกิดขึ้นหลังจากสายฝนตกหนักอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ฟ้าสดใสสวยงามนะคะ เป็นรางวัลของชีวิตหรือเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความสดชื่นสดใสนะคะ พลังในอนาคตระหว่างคุณกับเขาคือฟูลมูนคือหวานมากๆนะ <laughs> อาจจะมีสัญญาณของการได้ใช้เวลาร่วมกัน หรือว่าการใช้เวลาหวานร่วมกันนะเหมือนผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะ คนที่ใช่เมื่อไหร่นะจะได้เจอนะคะ จักระออกมาบอกว่า ขอให้คุณเปิดใจแล้วคุณจะได้เจอนะ <laughs> นี่คือจักระตอบคำถามนะคะ ขอให้คุณเปิดใจ เปิดโอกาสให้คนคนนั้นเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เช่นคุณมีการเปิดใจที่จะพูดคุยกับคนมากขึ้น หรือว่าที่จะรู้จักคนมากขึ้น หรือว่าเปิดช่องทางให้คู่ของคุณคนที่ใช่ของคุณเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะ เหมือนเป็นสัญญาณออกมาว่าอยากให้คุณเปิดใจนะ แล้วก็ไว้วางใจในตัวเขานะ ให้เขาได้ มีการแสดงออกหรือร่วมมือกับคุณนะคะ ในการทำให้ความรักความสัมพันธ์ประสบความสำเร็จนั่นเองนะ ว้าว <laughs> พลังงานสวยมากเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งจักระออกมาบอกว่าอยากให้ผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ release ก็คือว่าปลดปล่อยพลังงานลบเก่าๆที่มีอยู่ในหัวใจคุณนะคะ เรื่องราวเก่าๆหรืออะไรที่มันค้างอยู่นะ เราเคลียร์ให้สดใสสบายใจเพิ่มพลังงานบวกของตัวเราเองนะคะ พร้อมรับเปิดช่องสัญญาณรับคนที่ใช่เข้ามานะ ที่สำคัญนะคะ การเพิ่มพลังงานบวกของคุณสามารถทำได้โดยการที่คุณไปเหมือนผ่อนคลายหากิจกรรมอะไรที่สนุกสนานนะคะ ผ่อนคลายให้ตัวเรามีพลังงานบวก มีความสนุก มีความสดใสนะ และขอให้คุณมีความมานะพยายามอยู่เสมอนะคะ ไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังนะคะ เราจะต้องเชื่อมั่นและมีศรัทธาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เรื่องราวของชีวิตนั่นเองนะ ผู้อ่านถาม Whisper of Love นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะ อยากจะบอกอะไรไหมเรื่องราวของคนที่ใช่นะ สัญญาณกรี๊ดยาวๆเลยนะคะ เป็นสัญญาณของ True Love ว้าว นี่คือรักแท้นะ คนที่ใช่ของคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือให้ turn on นะ <laughs> ให้เปิดหัวใจนะคะ คุณเปิด turn on นะคะ เพื่อที่จะรับพลังของคนรัก พลังของรักแท้ พลังของคนที่ใช่เข้ามานะ คือพลังงานบวกของคุณก็จะสามารถดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณเลยนะ พลังงานสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีสัญญาณว่าคุณสองคนเนี่ยจะมีสถานการณ์เข้ามาท้าทายให้คุณได้เรียนรู้นะคะ คุณทั้งคู่มีสัญญาณของการที่จะได้จับมือกันเดินไปด้วยกันตลอดชีวิตนะคะ ทุกสถานการณ์ผ่านทุกเรื่องราวไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นความรักที่แบบมั่นคง รักแบบจริงจัง in love แบบ full moon มากๆนะคะ มีพลังของการเดินทางด้วยนะคะ อาจจะมีการ movement ยกย้ายถิ่นฐานหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่คุณสองคนนะคะ จะจูงมือกันไปบนเส้นทางของความรักนั่นเอง ว้าว <laughs> พลังงานสวยมากนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ ในหัวข้อคนที่ใช่เมื่อไหร่นะจะได้เจอนะ มาดูพลังสัญญาณของคนคนนั้นกันนะคะ พลังของเขาเป็นคนที่หล่อสวยและรวยมากนะคะ เป็นคนที่เพอร์เฟกต์ในชีวิตนะ ประมาณว่ามีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มีสัญญาณของ The Star ขึ้นด้วยนะ เกรดยาวๆ นั่นหมายถึงว่าเขามีเสน่ห์เป็นที่ชื่นชม popular นะคะ คนอาจจะแบบกดไลค์เขาเยอะแยะมากมายนะ <laughs> ถ้ามีการโพสต์อะไรในโซเชียลนะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้คนนะคะ เขาจะเป็นที่ปลื้มหรือเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนเนาะ มีพลังสัญญาณออกมาบอกว่าเมื่อเขาเจอกันกับคุณนะคะ สัญญาณช่วงแรกๆอาจจะเป็นแบบกิ๊กกักอะไรประมาณอย่างนี้นะ ช่วงแรกๆอาจจะแบบกิ๊กกักก่อนนะคะ แบบประมาณว่าจีบกันไปจีบกันมาอะไรอย่างนี้นะ สักพักหนึ่งนะคะ พอเริ่มที่จะมั่นใจ เริ่มที่จะแบบเฮ้ยคนนี้คนที่ใช่อ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีความจริงจังนะ พอมีความจริงจังคุณจะรู้เลยนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยพอเขาเริ่มจริงจังกับชีวิต เริ่มจริงจังกับเรื่องราวของความรักนะคะ เขาจะเป็นคนที่จะมาหาคุณเลยนะ เขาจะทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้สำเร็จ ประมาณว่าเจอคนที่ใช่แล้วจะปล่อยไปไม่ได้นะคะ ว้าวเลยนะ มีพันธสัญญาอะไรบางอย่างทางใจนะคะ ระหว่างคุณกับเขาจะมีอะไรหลายอย่างเข้ามาทำให้คุณได้เรียนรู้เหมือนเปิดใจ แล้วก็สร้างพันธะความผูกพันที่สวยงามมากๆเลยนะคะ คนที่ใช่ของคุณนะคะ มีสัญญาณของคนต่างชาติ ต่างที่ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างศาสนาหรือต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ แล้วก็กำลังรอคอยจังหวะเวลาที่มาเจอกันอยู่นะคะ คราวนี้จากหัวข้อคือคนที่ใช่ของเราเมื่อไหร่นะจะได้เจอกันนะคะ ผู้อ่านเห็นสัญญาณออกมา เป็นช่วงเวลาของเดือนกุมภาพันธ์กับเดือนกรกฎาคมนะ ในช่วงกุมภาหรือว่ากรกฎาอาจจะมีเหตุการณ์หรือมีสถานการณ์หรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ระหว่างคุณสองคนที่มีความหมายในเชิงของความรัก ความสัมพันธ์ ความหวาน หรืออาจจะเป็นวันเกิดก็ได้ หรือเป็นวันที่คุณเจอกัน อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะคะ ว้าวเลยนะคะ ผู้อ่านขอถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ พลังงานระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความท้าทาย ด้วยความที่เขาเป็นคนมีเสน่ห์ ดังนั้นมีอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่เปิดเผยให้คุณรู้ในหัวใจนะคะ ซึ่งจะสอดคล้องกับพลังงานก่อนหน้านี้ นั่นคือว่าอาจจะเป็นอารมณ์กิ๊กกักจีบกันไปมา แล้วก็มีความท้าทาย มีความไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เลยทำให้เกิดแรงดึงดูดกันเข้ามานะคะ ตัวคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณจะเหมือน ได้พบเจอโลกใหม่ที่สวยงามเจอคนคนนั้นน่ะ คนคนนั้นทำให้เรามองเห็นมุมมองของโลกในทิศทางใหม่ ที่สวยงามที่ท้าทายนะคะ ดังนั้นระหว่างคุณสองคนจึงเป็นพลังของความท้าทายหรืออะไรใหม่ๆที่เข้ามาจุดประกาย ความเป็นเด็กความสนุก หรือว่าอะไรที่อยากค้นหาอะไรประมาณนี้นะ มีความตื่นเต้นนะคะ <laughs> น่ารักมากเลยนะนะคะ พลังงานระหว่างคุณกับเขาว้าวเลยขึ้น Synergy หมายความว่าคุณทั้งคู่มีอะไรที่คล้ายๆกัน นี่คือพลังของ Soulmate นะคะ กรี๊ดยาวๆเลยนะ อีกอย่างหนึ่งเป็นพลังในอนาคตสวยมาก ก็คือพลังของแรงดึงดูดนั่นเอง คือคุณทั้งคู่จะดึงดูดกัน เคมีตรงกันดีมากนะคะ คุณผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะว่าคนที่ใช่เมื่อไหร่จะมานะคะ <laughs> จักระออกมาบอกว่า คนที่ใช่คนนี้เป็น เดสตินี ของคุณนะคะ นอกจาก โซเมท แล้วยังเป็นพรหมลิขิตนะคะ คุณ คุณสามารถเลือก เลือกคู่ในชีวิตของคุณได้ นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณเลือกคนที่ใช่ คนที่เป็นคู่พรหมลิขิตของคุณเนี่ย คุณก็จะได้พบความรักที่คุณต้องการ แต่ถ้าคุณเลือกไปยังคนที่ไม่ใช่ นั่นหมายถึงคุณก็จะต้องมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างในทิศทางนั้น แล้ววนกลับเข้ามาเพื่อที่จะพบเจอคนที่ใช่ต่อไปนะคะ พลังจะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่คือเส้นทางในการที่คุณจะสามารถเลือกได้ แล้วก็จักระเลยออกมาบอกว่าอยากให้คุณเลือกโดยใช้พลังงานบวกนะคะ คุณจะต้องปลดปล่อยเรื่องราวที่คุณเคยเศร้าโศก เสียใจ อาลัย อาวรณ์นะคะ มีสัญญาณว่า ให้คุณปลดปล่อยความรู้สึกของการอาลัยอาวรณ์ ความสงสาร ความใจอ่อน อะไรอย่างนี้ด้วยนะ <laughs> มีพลังแบบนี้เข้ามานะคะ มีพลังว่าให้คุณเลือกโดยใช้หัวใจ โดยใช้ความรู้สึกของคุณนะคะ ให้คุณหากิจกรรมที่มีความสุขสนุก สดชื่นสบายใจนะคะ ให้เรามีพลังงานบวกเยอะๆ แล้วพอเรามีพลังงานบวกเยอะ พลังออร่าเราเต็มเนี่ย เหมือนเราจะเริ่มมองเห็นทิศทางของการเลือกคนที่ใช่ที่ชัดเจนขึ้นมากๆเลยนะคะ ทีนี้ผู้อ่านถาม Whisper of Love นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองหรือเปล่านะคะ ในการเลือกบางทีคุณจะต้องมีการปรึกษานะคะ เหมือนจะต้องมีการปรึกษากับคนที่ให้พลังงานบวกกับคุณ หรือว่าชี้แนะแนวทางในทางที่ดีกับคุณนะ กับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอให้คุณได้พูดคุยกับคนในความสัมพันธ์หรือคนที่คุณกำลังศึกษาอยู่นะ ขอให้คุณพูดคุย ขอให้คุณได้เหมือนศึกษาความคิดเห็นความรู้สึกชีวิตของเขานะคะ สิ่งนี้จะทำให้เป็นข้อมูลสำคัญสำหรับคุณในการที่จะเลือกได้นะคะ กับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอให้ผู้ที่เลือกกองไพ่กองนี้นะคะ กองที่สองรู้อยู่เสมอว่าความรักอยู่รอบๆตัวคุณนะคะ ความรักอยู่รอบๆตัวคุณ แล้วก็อยู่ในหัวใจคุณด้วยนะ เมื่อคุณเพิ่มพลังงานบวกของตัวเองนะคะ คุณจะมองเห็นทิศทางของความรัก ที่อยู่รอบๆได้ชัดเจนมากขึ้นนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ พอความรักเกิดขึ้นในหัวใจคุณ แล้วคุณรู้สึกถึงความรักของคนรอบข้างแล้วเนี่ย ความรักจะทำให้ ทัศนคติหรือมุมมองอะไรบางอย่างในชีวิตคุณเปลี่ยนไป คุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงความอบอุ่น หัวใจที่เข้มแข็งมากขึ้นนะ ว้าว ขอให้มีศรัทธา มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองอยู่เสมอด้วยนะคะ ว้าวเลยนะ พลังงานดีมาก ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ ในหัวข้อคนที่ใช่เมื่อไหร่นะจะได้เจอ มาดูสัญญาณของคนคนนั้นกันนะคะ คนที่ใช่ของคุณนะ มีสัญญาณของคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ Popular เป็น The Star เลยนะคะ น่าจะมีคนหลงรักหลงปลื้มเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คือตัวเขาคนนี้มีสัญญาณว่าคนรักของเขาจะเป็นคนที่รักเขามากๆ แล้วก็ตามใจเขาทุกอย่าง เป็นพลังที่น่ารักดีนะคะ ในชีวิตเขานะคะจะมี ทางเลือกหรือมีคนให้เลือกเข้ามาในชีวิตนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ตัวเขาเองจะต้องมีการเรียนรู้ในเรื่องราวของความรัก เขามีสัญญาณคนที่ใช่กับคุณนะคะ ตัวเขาเองในครั้งแรกเนี่ย ในการที่จะเลือกคนที่ใช่เนี่ย เขาอาจจะมองทิศทางหนึ่งนะคะ เขาอาจจะมองอะไรบางอย่างอยู่ในทิศทางหนึ่ง หรืออาจจะมองอีกคนนึง หรืออาจจะมองคนอื่นๆนะคะ พอเขาคบไปเรื่อยๆ เขาจะรู้ว่าใครคือคนที่รักเขาจริงๆ เขาค้นพบความจริงอะไรบางอย่างในเรื่องของความรัก ว่าใครที่รักเขาจริงๆ เขาจึงเปลี่ยนเป้าหมายนะคะ แล้วเขาจะเข้ามาในชีวิตคุณ เขาจะมอบความรักของเขาทั้งหมดให้คุณเลยนะ ว้าวเลยนะคะ เป็นพลังออกมาสวยมากๆนะ สัญญาณของคนที่ใช่ของคุณนะคะ เขาน่าจะมีสัญญาณของคนต่างชาติ ต่างที่ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างศาสนา หรือต่างวัฒนธรรมนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ เขากับคุณอาจจะมีช่วงวัยหรือช่วงอายุที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ มันจะมีความต่างในเรื่องของเชื้อชาติศาสนา วัฒนธรรมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของอายุก็ได้นะคะ มีสัญญาณนี้ขึ้นมานะ ทีนี้มาดูตามหัวข้อของเราเลยนะ พลังสัญญาณออกมาบอกไหมว่าเมื่อไหร่นะจะได้เจอนะคะ ผู้อ่านเห็นสัญญาณออกมาอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็เดือนสิงหาคมนะคะ ว้าว สองเดือนนี้อาจจะเป็นวันพิเศษอะไรบางอย่างระหว่างคุณกับคนที่ใช่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นวันเกิด อาจจะเป็นวันที่พบกันคุยกัน หรือว่าเป็นอะไรบางอย่างที่มีนัยยะสื่อสารถึงอะไรที่สวยงามระหว่างความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะ ว้าวเลยนะคะ แล้วก็ขณะนี้นะคะมีสัญญาณว่าเขากำลังรอคอยที่จะมอบถ้วยความรักให้กับคุณนะคะ อาจจะรอคอยการสารภาพรักหรือรอคอยการเจอกันก็ได้นะคะ ทีนี้ผู้อ่านถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ ว่าพลังระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะ พลังของเขาเป็นพลังของคนที่มีความน่ารักอ่ะ innocent <laughs> มีความน่ารัก มีอะไรสนุกสนานเหมือนเด็กๆนะคะ คุณอยู่ด้วยแล้วคุณจะมีความสุขสนุกแฮปปี้มากๆ คือคุณรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วคุณจะรู้สึกถึงความสดชื่นสดใสนะ แล้วก็ตัวคุณเองนะคะ มีพลังของผู้ที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ มีพลังของการดูแล มีพลังของการเยียวยา ดังนั้นเวลาที่เขาอยู่กับคุณน่ะ เขาจะรู้สึกถึงความรัก ความอบอุ่น ความห่วงใยนะคะ เพราะว่ามีสัญญาณว่าคุณจะรักเขามากๆ ชอบดูแล ชอบเทคแคร์นะคะ เขาจะรู้สึกว่าเขาเข้มแข็งมากเลยเวลาอยู่กับคุณนะ หัวใจเขาจะพองโต แล้วก็มีความสุข มีความมั่นใจในตัวเองอะไรทุกอย่างเลยนะคะ คือคุณมีความสำคัญกับเขามากนะ ในเรื่องราวของความรู้สึกนะ ว้าว ความรักของคุณทั้งคู่มีความเข้มแข็ง มีความมั่นคงมากๆเลยนะคะ จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงระดับที่มีความมั่นคง เรื่องของชีวิต เรื่องของความรัก ทุกอย่างในทุกมิติเลยนะ สวยงามมากๆนะคะ และที่สำคัญในอนาคตเป็นสัญญาณของปาฏิหาริย์แห่งชีวิตความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเลย นั่นหมายถึงความรักครั้งนี้กับคนที่ใช่ของคุณจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นปาฏิหาริย์แห่งชีวิตคุณเลยนะ ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตคู่ว่างั้นเถอะ ว้าว สัญญาณสวยมากนะคะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สามหรือเปล่านะคะ คนที่ใช่เมื่อไหร่นะจะเจอนะ <laughs> จักระออกมาแนะนำว่า ขอให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ยอมรับในการเป็นตัวของคุณเองเนี่ย คุณจะมีพลังงานบวกเพิ่มมากขึ้น เราเป็นตัวเราที่สดใส มั่นใจ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองนะคะ ยอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวเรา แล้วแสดงสิ่งนี้ออกไป เพราะคนคนนี้เขารักในสิ่งที่คุณเป็นนั่นเองนะคะ ในการรอคอยหรือในการรอจังหวะเวลาอะไรบางอย่างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์กับคนที่ใช่ของคุณนะคะ ขอให้คุณมีความอดทนนะ โดยใช้พลังงานบวก ดึงพลังตัวเองขึ้นมา แล้วก็อดทนรอจังหวะเวลาหรืออะไรบางอย่างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะได้ยินเรื่องราวอะไรที่มันเป็นพลังลบๆจากคนอื่นๆรอบตัวสื่อหรืออะไรก็ตามอย่างนี้เข้ามาบ้างนะคะ จักระออกมาบอกว่าให้คุณรับรู้สิ่งนั้นด้วยความรู้สึกที่ไม่ไปยึดติดกับสิ่งนั้นนะคะ ไม่เผลอไปยึดสิ่งนั้นเข้ามาแล้วทำให้คุณมีพลังงานลบนั่นเอง พลังออกมาบอกว่าอยากให้คุณทำทุกอย่างด้วย passion passion คือความรักความปรารถนาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่สวยงามนะ เป็นความรักความเมตตาอะไรเงี้ยนะคะ ทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ใจ สิ่งนี้คือเสน่ห์ของตัวคุณที่จะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณนั่นเอง มันเหมือนกับว่าเขาจะเข้าถึงความรู้สึกความรักของคุณนั่นเองนะ ว้าว ทีนี้ผู้อ่านถาม Whisper of Love นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สามหรือเปล่านะคะ มีสัญญาณออกมาเลยนะคะว่าขอให้คุณมีความอดทน พลังงานออกมาสอดคล้องกันเลย นั่นหมายถึงขอให้เรารอจังหวะเวลาต่างๆ หรือทำอะไรต่างๆด้วยความอดทนนะ ใจเย็นนะคะ มีความใจเย็นนั่นเองนะ แล้วก็ดึงพลังงานบวกเรานะคะ ช่วงรอนะ ว่างๆนะ <laughs> ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าขอให้คุณแสดงออกถึงความรักด้วยความเต็มใจ
ช่วงรอ
ว้าว <laughs> สอดคล้องกันอีกเช่นเดียวกันนะคะ เป็นสัญญาณสอดคล้องกับ passion เมื่อกี้เลยนะ ให้คุณแสดงออกถึงความรัก เมื่อคุณรู้สึกรัก คุณก็แสดงถึงความห่วงใย ความรัก ส่งพลังงานบวกนะคะ เป็นห่วงด้วยความจริงใจด้วยความรัก สิ่งนี้จะสัมผัสหัวใจเขาเลยนะ คนที่ใช่เนี่ย เขาจะแบบอินกับคุณมากๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวคุณเอง ภูมิใจแล้วก็รักในสิ่งที่เราเป็นรักในความรู้สึกของเรานะคะ ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเรามากที่สุด ว้าว พลังงานดีมากเลยนะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าให้กับผู้ที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ สวัสดีค่ะ